ตอนนี้มาถึงอำเภอเทพสถิตนะครับผม ที่นี่ก็เป็นที่ไหนไปไม่ได้นะครับอุทยานแห่งชาติป่าหินงาม เพื่อนๆดูบรรยากาศหมอกนะครับ นี่มาถึงประมาณ 8:30 น นี่ หมอกยังฟุ้งอยู่เลยครับ เดี๋ยวจะพาเดินชมข้างในนะครับผม
เนี่ยเราเดินไปเรื่อยๆนะครับผมข้างหน้าก็จะเป็นร้านค้า ของทางอุทยานนะครับ ก็จะมีพวกเสื้อผ้า ต้นไม้ต่างๆ ไอศกรีมดอกกระเจียวนะครับ ร้านกาแฟอะไรเงี้ยครับผม ก็ แทบไม่ต้องเตรียมอะไรมาจากบ้านเลยครับก็แล้วก็มา หากินที่นี่ได้เลยครับ นี่ เดินเข้าไปเรื่อยๆก็จะเป็นสำนักงานอุทยานนะครับข้างในก็จะเป็นลานจอดรถ ครับ ถ้าหากเราอยากเข้าห้องน้ำเนี่ยเราก็ เดินตรงเข้าไปเลยนะครับผม ตรงแถวรถตู้จอดนะครับตรงเข้าไปเลยข้างในก็จะเป็นห้องน้ำ นะครับ
บอกมาอีกระลอกแล้วครับผม เดี๋ยวตอนนี้จะพาขึ้นรถแล้วนะครับ ข้างบนนี้จะเป็นแบบว่า มันค่อนข้างสูงนะครับผม ถ้าเราอยู่ข้างล่างเนี่ย มันจะไม่ได้สัมผัสหมอกขนาดนี้ เป็นไงบ้างครับ พอได้ไหม วันนี้เป็นวันธรรมดานะครับ แต่ คนก็เยอะอยู่
รถรับส่งของอุทยานนะครับก็จะมีค่าใช้จ่าย 30 บาทสำหรับผู้ใหญ่และ 20 บาทสำหรับเด็กนะครับผม ก็นั่งได้ตลอดข้างในอุทยานนะครับ ตอนนี้เราก็จะ ซิ่งกันแล้วนะครับผม ถ้าซิ่งมากคือวิดีโอเร่งสปีดเอานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งดอกกระเจียวนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่ที่ เขาถ่ายรูปกันเยอะๆในโซเชียลนะครับผม แต่เราจะตรงไปข้างหน้านะครับ จะเป็นจุดชมวิว ผาสุดแผ่นดินนะครับ คือเราจะเริ่มเดินทางจากจุดนั้นนะครับ จะเป็นจุดที่รถไปจอดจุดแรก นะครับผม
ต้องรอให้ค่ะ
ว้าว และแล้วเราก็ถึงจุด ที่เดินเที่ยวแล้วนะครับ โอ้โห
เดินขึ้นด้านบนนะครับ 50 เมตรผาสุดดินนะครับ